สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Jui Jitsu เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ อาเลน มุสซี รับบท เจค และ มารี แอปเกอร์ปูลอส รับบท ไมล่า สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ในโลกเรานั้นทุกๆหกปีจะมีมนุษย์ต่างดาวบุกมายังโลก เพื่อฆ่าเหล่ามวลมนุษยชาติ แต่ได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งช่วยกันต่อต้านมนุษย์ต่างดาวและฆ่า ทำให้โลกสงบสุขมาจนทุกวันนี้ ซึ่งเจคคือหนึ่งในนักสู้ เขาได้หนีการตามล่าของมนุษย์ต่างดาว และโดนโจมตีจนบาดเจ็บและตกลงไปในน้ำ หลังเวลาผ่านไป เจคได้รับความช่วยเหลือจากไวลี่ ซึ่งเป็นนักฆ่าที่ถูกส่งตัวมาเมื่อหกปีก่อน เขาชี้ให้ชาวบ้านช่วยเจคขึ้นมาชาวบ้านได้เย็บแผลให้เจค แต่พวกเขาไม่สามารถดูแลเจคได้ ชาวบ้านจึงส่งตัวเจคไปให้กองทหารอเมริกัน ซึ่งกองทหารรับเจคไว้ โดยคนสอบสวนชื่อ ไมล่า ไมล่าพยายามถามข้อมูล แต่พบว่าเจคความจำเสื่อม จำได้แค่ชื่อตัวเอง ไมล่าจึงเสนอหัวหน้าให้ใช้ไม้อ่อน โดยพาเจคเดินเล่นในค่ายทหาร เพื่อจำอะไรได้ หัวหน้าเธอจึงอนุมัติ ไมล่าจึงนำเจคเดินรอบๆค่ายทหาร ระหว่างนั้น เกียง นักฆ่าที่อยู่ทีมเดียวกับเจค ได้บุกมายังค่ายทหาร จัดการทหารไปหลายนาย จนสามารถช่วยเจคออกมาได้ เจคก็ตามเกียงไป เกียงนำเจคไปพบกับพรรคพวกที่เหลือ ระหว่างที่พูดคุยกัน มนุษย์ต่างดาวบุกมาโจมตีพวกเขา และทหารตามพวกเจคมา พวกของเจคจึงหนีกันกระจัดกระจาย ส่วนเจคถูกทหารจับไป เจคจึงเล่าเรื่องมนุษย์ต่างดาว ไมล่าจึงนำกองทหารออกตามล่า ขณะที่ล่านั้น กองทหารถูกโจมตี ทำให้กองทหารถูกฆ่าทั้งหมด ไมล่าถูกมนุษย์ต่างดาวฆ่า ส่วนเจคสามารถหนีได้ จนเขาได้เจอกับไวลี่อีกครั้ง ไวลี่และเจคจึงเข้าไปต่อสู้กัน แต่พรรคพวกของเจคเข้ามาซะก่อน ทั้งหมดจึงนำเจคไปยังประตูทางเชื่อม ที่มนุษย์ต่างดาวเข้ามายังโลก หลังจากนั้น ทั้งหมดจึงแยกกันไปทำตามแผนที่วางไว้ โดยออกตามล่ามนุษย์ต่างดาวในป่า โดยจะแยกเป็นสองกลุ่ม ซึ่งทั้งหมดถูกฆ่าตายทั้งหมด เพราะมนุษย์ต่างดาวสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ฟันและแทงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย จนเหลือรอดแค่เจค ไวลี่ และคาเมน แฟนสาวของเจค ไวลี่ต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวสุดความสามารถ แต่ก็ถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาเจคและคาเมน เจคและคาเมนหนีเข้าไปในวิหาร คาเมนบอกว่า เจคไม่รู้เหรอ ไวลี่คือพ่อของเจค เจคเสียใจมากที่พ่อตายจากเขาไป ล่ามและชาวบ้านได้ตามมาสมทบพวกเจค ทันใดนั้น มนุษย์ต่างดาวบุกเข้ามา เจคจึงเข้าต่อสู้ เจคไม่สามารถสู้ได้เลย เพราะมนุษย์ต่างดาวแข็งแกร่งและฆ่าไม่ตาย แต่ก่อนที่เจคจะถูกรัดคอตาย เจคนึกถึงไวลี่ ทำให้มีแรงสู้ สามารถต่อสู้ได้ ชาวบ้านจึงยิงไปที่ท้องของมนุษย์ต่างดาวจนเป็นรู ก่อนที่แผลจะสมานตัว ล่ามได้โยนระเบิดให้เจค เจคจึงยัดระเบิดใส่ท้องมนุษย์ต่างดาว แล้วถีบมนุษย์ต่างดาวเข้าประตูมิติ ทันใดนั้น ร่างมนุษย์ต่างดาวระเบิด ระเบิดไปพร้อมกับประตูมิติ หลังจากนั้น โลกมนุษย์จึงปลอดภัยจากมนุษย์ต่างดาวไปอีก หก ปี จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ต้อนรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องเฉยๆมากครับ หนังออกแนวเกรด บี ด้วยซ้ำ และการถ่ายทอดและฉากต่างๆทำได้เฉยๆมากครับ ใครหาหนังดูแก้เบื่อลองดูครับ แต่ส่วนตัวคงไม่ดูอีกแล้ว หนังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ